ถ้าคุณเป็นสายทำงานเนี่ย ผมเชื่อได้นะครับว่าการที่ได้โน้ตบุ๊กเครื่องเบาๆ จอใหญ่ๆ สีสดๆ มันน่าจะตอบโจทย์ใช่ไหมครับ วันนี้ครับ ASUS เนี่ยเขามาคอนเซปต์โน้ตบุ๊กสายทำงาน แต่วัสดุความทนทานระดับ US Military Grade ตกกระแทกไม่ต้องกลัวพัง แถมยังได้ความแรงในระดับ Ryzen AI 7 350 เป็นยังไงสำหรับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ ไปดูกัน สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT ครับแหมหลายคนเนี่ยน่าจะเห็นช่วงนี้ว่า ASUS เนี่ยเขาเปิดตัวโน้ตบุ๊กสายทำงานไปเยอะใช่ไหมครับ วันนี้ครับผมอยู่กับโน้ตบุ๊กตัวใหม่ล่าสุดครับ นี่คือ ASUS VivoBook S16 นะครับ ในรหัสรุ่นย่อย D3607KA นะครับ เป็นโน้ตบุ๊กสายทำงานอย่างแท้จริงนะครับ ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยเขามาพร้อมกับ Performance Ryzen AI 7 350 นะครับ ที่มีความเร็วเนี่ย up to ถึง5 กิกด้วยกัน แล้วก็ตัวการ์ดจอเนี่ยจะไม่ได้มีการ์ดจอแยกเป็นการ์ดจอ on CPU นะครับ ซึ่งเครื่องนี้เนี่ยผมบอกได้เลยว่าวัสดุ material ต่างๆเนี่ยเขาใช้มาเนี่ยอย่างดีนะครับเพื่อผ่านมาตรฐานตัว Military Grade นะครับ เลือก ASUS ไม่ผิดหวังแน่นอน 1 เลยได้ความทนทาน 2 เลยน้ำหนักเบาครับ เครื่องนี้นะครับเป็นโน้ตบุ๊กไซส์หน้าจอ 16 นิ้ว แต่ว่าน้ำหนักเนี่ยอยู่เพียงแค่ 1.7 กิโลเท่านั้นนะครับ แล้วก็ความบางของเครื่องเนี่ยจะอยู่เพียงแค่ 1.59 เซนติเมตรนะครับถือว่าค่อนข้างบางเวลาคุณใส่กระเป๋าสอดเข้าไปเนี่ยอารมณ์เหมือนกับหนังสือ 1 เล่มเท่านั้นนะครับดีไม่ดีบางเท่าสมุดด้วยซ้ำนะครับถือว่าค่อนข้างบางมาก แล้วก็ดีไซน์ดูเรียบๆมินิมอลนะครับผมตัวเครื่องครับถ้าสมมุติคุณเปิดฝาออกมาปั๊บคุณจะพบเจอกับสีที่มันสดใสสว่างซาบซ่ามากนะครับนี่คือโน้ตบุ๊กที่ใช้หน้าจอ OLED ครับเป็นหน้าจอไซส์ 16 นิ้ว Full HD อัตรา refresh rate เนี่ย 60 Hz ไม่ได้สูงมากมายนะแต่ว่า response time เนี่ย 0.2 millisec รองรับ HDR ด้วยนะครับแล้วก็ค่าสีเนี่ยในระดับ 95% DCI-P3 ครับถือว่าเป็นสีจอที่ค่อนข้างสดมาก ผมบอกตรงนะ สดสว่างสวยงามนะครับสำหรับหน้าจอตัวนี้ ด้านบนตรงนี้ครับมีในส่วนของตัวกล้องเว็บแคมนะครับที่มีเซ็นเซอร์ IR Camera ครับความชัดเนี่ยอยู่ที่ 1080p ด้วยกันนะครับก็ถือว่าให้สเปคมาดูดีเลย ในส่วนของตัวคีย์บอร์ดครับพอเป็นไซส์เกิน 15 นิ้วขึ้นไปเนี่ย numpad ควรจะต้องมี ซึ่งโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับมี numpad มาให้ตอบโจทย์สายทำงานจริงๆ เพราะว่าคนที่ซื้อโน้ตบุ๊กไปทำงานเนี่ยต้องพิมพ์ตัวเลขกันบ่อยใช่ไหมยิ่งคนทำบัญชีเนี่ยโอ้โหมาใช้ตัวเลขด้านบนมันไม่ถนัด ตัวนี้มีในส่วนของตัว numpad มาให้นะครับแล้วก็ในส่วนของตัวจอสามารถกางได้ 180 องศาเอาไว้ present ต่างๆ ได้นะครับคีย์บอร์ดมีไฟ backlight สีขาวนะครับแล้วก็ในส่วนด้านล่างตรงนี้ครับก็จะมีตัวสติกเกอร์นะครับที่บ่งบอกสเปคเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นตัว Ryzen AI 7 นะครับการ์ดจอ AMD Radeon Graphics นะครับมีในส่วนของตัว Microsoft Office Home 2024 ถูกต้องแล้วครับโน้ตบุ๊กเครื่องนี้นะครับถ้าคุณซื้อมานะครับอย่าลืม Activate ภายใน 180 วันครับคุณจะได้รับ Microsoft 365 Basic ฟรี 1 ปีกันเลยนะครับนี่มีมาให้แบบแจ่มๆเลยสำหรับสายทำงานเขารู้ดีกันอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนตรงนี้ครับมีตัว Touchpad นะครับที่เรียกได้ว่าไซส์ใหญ่มากใหญ่แบบ มือผมปิดไม่มิดอ่ะคือไซส์มันใหญ่จริงๆนะครับใครที่แบบทำงานแบบไม่ชอบใช้เมาส์เนี่ยอันเนี้ยน่าจะค่อนข้างตอบโจทย์นะครับแล้วก็ด้านล่างตรงนี้ครับ ASUS VivoBook เขาจะเขียนไว้ S14/S16 สเปคมันจะเหมือนกันต่างกันแค่ตัวหน้าจอนะครับเครื่องนี้รองรับ Copilot มีปุ่ม Copilot เรียกใช้งาน AI ได้นะครับความบางตัวพอร์ตเป็นตัว Type C นะครับแบตเตอรี่ 70 วัตต์อาวมีกล้อง Full HD แล้วก็ตัวระบบประหยัดพลังงานทุกอย่างมีมาให้ครบจบภายในโน้ตบุ๊กเครื่องเดียวนะครับทีนี้เรามาลองดูในเรื่องของตัวพอร์ตการเชื่อมต่อก่อนด้านขวามือเนี่ยก็จะมีในส่วนของตัว USB Type A นะครับผมมีมาให้ตรงนี้เลยความเร็วอยู่ที่5 กิกพอร์ตตัวนี้เน้นเอาไว้เสียบ receive mouse แค่นั้นนะครับส่วนพอร์ตต่างๆทั้งหมดเนี่ยเขาจะมาถมทางด้านซ้ายมือครับพอร์ตแรกเลยเป็น USB Type C 3.2 Gen 1 ตัวนี้ Type C สามารถชาร์จแบตเตอรี่ได้เพราะว่าอะแดปเตอร์ที่เขาให้มาเนี่ยครับมันจะเป็นอะแดปเตอร์ตัวเล็กๆแค่นี้ครับแล้วคุณก็เสียบชาร์จโดยการใช้งานตัวพอร์ตตัว USB Type C นะครับถ้าคุณไม่พอใจคุณสามารถไปซื้ออะแดปเตอร์แยกเอามาเสียบชาร์จได้นะครับตัวอะแดปเตอร์ชาร์จตัวนี้ก็กำลังไฟ 65 วัตต์ไม่ได้เป็น power สูงอะไรมากมายเนื่องจากว่าเครื่องนี้สเปคมันไม่ได้แรงมากนะครับใครอยากไปพกอะแดปเตอร์เล็กๆ 30 วัตต์อะไรต่างๆสามารถชาร์จเข้าได้นะครับต่อมาอีกหนึ่งพอร์ตจะเป็นตัว HDMI นะครับมีพอร์ต HDMI มาให้ก็เป็นเวอร์ชัน 2.1 นะครับแล้วก็จะมีพอร์ตในส่วนของตัว USB Type A มี USB Type C ความเร็ว5 กิกแล้วก็จะมีในส่วนของตัวแจ็ค 3.5 มิลนะครับเอาไว้เสียบหูฟังไมโครโฟนได้ก็เรียกว่าทุกอย่างให้มาครบนะครับทีนี้ในส่วนของตัวเครื่องเครื่องนี้เนี่ยมันมีสเปคอะไรยังไงบ้างเดี๋ยวผมไปแกะฝาหลังแล้วเดี๋ยวเล่าให้ฟังกันครับ นี่เลยครับเปิดฝาหลังออกมานะครับคุณก็จะเจอกับตัวเครื่องนะครับผมนี่เรียกว่าโล่งมากพอมันเป็นไซส์ 16 นิ้วเนี่ยทุกอย่างมันดูใหญ่มากนะครับมันดูแบบโล่งแบบโล่ง pure ใช้คำพูดว่าโล่งมากๆนะครับแล้วก็ในส่วนของตัว heatsink ระบายความร้อนนะครับตัวนี้จะมี heat pipe เส้นเดียวเท่านั้นเลยเนื่องจากว่าตัว AMD Ryzen AI 7 350 เนี่ยมันไม่ได้ร้อน TDP มันต่ำมากดังนั้นการระบายความร้อนแค่นี้เขาเอาอยู่อยู่แล้วเพราะถ้าสมมติเอาไม่อยู่เนี่ยเขามีพื้นที่เพิ่มได้เยอะแยะครับแต่เขาคำนวณแล้วว่าเท่านี้เพียงพอในส่วน M.2 มีติดตั้งมาให้ตัวนี้ความจุอยู่ที่1 TB นะครับเป็น PCIe 4.0 แล้วก็ในส่วนของตัวการ์ด Wi-Fi อยู่ที่ตรงนี้นะครับเป็นตัว Wi-Fi 6 นะครับเป็น Dual Band 2x2 ตัวนี้มีบลูทูธด้วยเป็นบลูทูธเวอร์ชัน5.3 นะครับในส่วนของตัว RAM ครับสล็อตแรมจะอยู่ที่ตรงนี้นะครับมีการติดตั้งแรมนะครับตัวนี้ก็จะเป็นแรม DDR5 SODIMM ซึ่งตัวนี้มันจะเป็นแรมแถวเดียว 16 กิกนะครับแต่เครื่องนี้ผมบอกก่อนมันเป็นแรม 32 กิกนะครับหมายความว่าอย่างไรหมายความว่าตัวเครื่องเนี่ยเขาจะมีแรม on board 16 กิกแล้วก็จะมีสล็อตแรมอีก1สล็อตเพื่ออัปเกรดนะครับแล้วก็เขามีสายอัปเกรดมาให้เรียบร้อยกลายเป็น 32 กิกนะครับดังนั้นแน่นอน 32 กิกมันใช้งานได้เพียงพอแต่ถ้าสมมติในมุมผมนะทำมาเป็น on board สัก 32 แล้วก็ปล่อยสล็อตว่างอีก1สล็อตเนี่ยมันจะแจ่มมากกว่าในอนาคตมันอัปเกรดได้ง่ายมากกว่านะครับแบตเตอรี่ก็จะเป็นแบตเตอรี่ 70 วัตต์อาวนะครับถามว่าใช้งานได้นานไหมเอางี้ผมไปลองตั้งให้ดูเลยนะครับ test กันจริงๆนะครับเปิด YouTube เชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต Wi-Fi 6 นะครับเปิดแสง 50 เปิดเสียง 50 นะครับ test ออกมาได้เวลาเท่านี้เลยก็ถือว่า CPU ตัว AMD Ryzen AI 7 เนี่ยค่อนข้างประหยัดไฟทำให้โน้ตบุ๊กเครื่องนี้สามารถทำงานได้แบบยาวๆ เปิดแบบใช้งานแทบทั้งวันจะได้แบบสบายๆ ไม่ได้มีปัญหาแต่อย่างใดนะครับก็เอาเป็นว่า แรงเหลือๆ เดี๋ยวเราไปลอง test กันดูดีกว่าครับว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้แรงแค่ไหนไปชมกันครับ เรามาดูสเปคกันนะครับ เครื่องนี้เป็น Ryzen 7 AI นะครับ ตัว 350 ซึ่ง Max TDP ของเขาเนี่ยอยู่ที่ 28 วัตต์เท่านั้นนะครับ เรียกได้ว่ากินไฟน้อยไม่ร้อนแน่นอนนะครับ ซึ่งเดี๋ยวรอไปดูตอน test กัน แล้วก็ในส่วนของตัว CPU ตัวนี้นะครับ จะเป็นแบบ 8 core 16 thread นะครับ ซึ่งตัว CPU ตัวนี้เนี่ยเขา integrate ในส่วนของตัวกราฟิกที่เป็นการ์ดจอ 860M มาเลยโน้ตบุ๊กเครื่องนี้จะไม่มีการ์ดจอแยก แต่เจ้าตัว 860M ตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าแรงไม่ธรรมดาไว้เดี๋ยวรอดูกันแล้วกันว่ามันจะแรงขนาดไหนนะครับ ซึ่งตัวเมนบอร์ดเครื่องนี้เนี่ยรองรับ PCIe 4.0 นะครับ ตัวแรมมีมาให้ 32 กิกเป็น DDR5 นะครับ bus ความเร็วจะอยู่ที่ 5,600 ด้วยกันนะครับ ก็ถือว่าโอเคสำหรับความจุแรมเท่านี้เพียงพอต่อการใช้งานในปี 2025 แน่นอนนะครับ ส่วนในความแรงของ CPU Single Thread นะครับอยู่ 762 Multi Thread อยู่ที่ 6,363 ด้วยกันนี่เลขสวยเลยทีเดียวเชียว ทีนี้เรามาลองดู SSD กันบ้าง โดยตัว SSD ที่เขาให้มาเนี่ยจะมีความจุอยู่ที่1 TB นะครับ Read เนี่ยอยู่ที่ 6,973 Write อยู่ที่ 6,098 นะครับ แล้วก็ค่า Random 4K เนี่ยจะอยู่ที่ 64.45 ด้วยกันนะครับ ตัวค่า Write เนี่ยจะอยู่ที่ 148.88 ก็ถือว่าเป็นความเร็ว speed ที่ค่อนข้างใช้ได้เลยสำหรับ M.2 ในตัวเครื่องตัวนี้นะครับ ทีนี้เรามาลองดูอย่างตัวโปรแกรม Geekbench 6 กันบ้างนะครับ Single Core เนี่ยได้คะแนนไปถึง 2,902 แต้มนะครับ Multi Core อยู่ที่ 13,557 แต้มด้วยกันนะครับ แล้วก็ในส่วนของโปรแกรมทำงานอย่างเช่น V-Ray นะครับ ได้ที่ 17,622 แต้มครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Cinebench R23 ครับ คะแนนตัวนี้ Multi Core เนี่ยไปถึง 15,421 แต้มนะครับ Single Core เนี่ยอยู่ที่ 1,948 แต้มด้วยกัน แล้วก็ในส่วนของตัว Cinebench 2024 ครับ Multi Core ได้ไปที่ 883 แต้ม Single Core อยู่ที่ 115 แต้ม ซึ่งถ้าสมมติดูตรงนี้เนี่ย ผมบอกตรงว่า Multi Core อาจจะไม่ได้สูงมากสักเท่าไหร่ แต่ว่า Single Core นี่ถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆสำหรับโน้ตบุ๊กสายทำงานนะครับ ทีนี้ลองมาดูคะแนนระบบโดยรวมอย่างเช่นตัว PC Mark 10 กันบ้างนะครับ เครื่องนี้ได้คะแนน 7,327 แต้ม อาจจะไม่ได้สูงมากมายเนื่องจากว่าโน้ตบุ๊กเครื่องนี้เขาไม่ได้มีในส่วนของตัวการ์ดจอแยกนะครับ ก็จะเป็นการ์ดจอ on CPU ก็ได้อยู่เท่านี้เนี่ยแหละครับ ในส่วนของตัวการ์ดจอ on CPU ตัวนี้ถ้าสมมุติเรามาลองดูความแรงจริง ๆ เลยกับตัวโปรแกรม Fire Strike เนี่ย มันจะอยู่ที่ประมาณ 6,499 ถามว่าเล่นเกมนู้นนี่นั้นได้ไหม พวกเกมแนว e-sport เล่นได้ แต่เกมระดับ Triple A 860M อาจจะไม่ไหวนะครับ ก็ไว้เดี๋ยวเราไปลอง test กัน อย่างว่า vivobook ตัวนี้มันเป็นโน้ตบุ๊กสายทำงานอยู่แล้วนะครับ ในส่วนของ Time Spy เนี่ยได้คะแนนที่ 2,827 แต้ม Steel Nomad 350 แต้ม Speedway 232 แต้ม Solar Bay 9,909 แต้มนะครับ Port Royal 837 แต้ม Night Race 25,246 แต้ม ต่อมาในส่วนของตัว CPU Profile ครับ Max Thread เนี่ยจะอยู่ที่ 6,734 แต้มนะครับ ก็อย่างที่ผมบอก Multi Core อาจจะไม่ได้โหดมาก แต่ว่า core เดียว one thread เนี่ย โอ้โห ไปถึง 134 แต้มเลยก็ถือว่าแรงใช้ได้ เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปลองดูโปรแกรมตัดต่อกันบ้างครับว่าเครื่องนี้ที่ไม่มีการ์ดจอแยกตัดต่อไหวหรือเปล่าไปดูกัน ในส่วนโปรแกรมตัดต่อนะครับ อันนี้เราก็ใช้ตัว Premiere Pro 2025 เช่นเคยนะครับ แล้วก็ฟุตการตัดต่อเนี่ยเป็นแบบ 4K นะครับ ความละเอียดก็เต็มที่อ่ะผมใช้คำว่าเต็มที่เลยแล้วกัน เพราะกล้องเราถ่ายคือโหดอยู่แล้ว แล้วก็ความยาวของตัวคลิปอยู่ประมาณ 11-12 นาทีนะครับ ถามว่า preview ก็ไม่ได้มีอาการกระตุกไม่ได้มีอาการสะดุดอย่างไงนะครับเนี่ยผม jump ปุ๊บใช่ไหมผมกด play ผม jump ปุ๊บผมกด play นะครับมันก็มาได้ทันท่วงทีนะครับถือว่าตัว CPU ตัวนี้ค่อนข้างตอบโจทย์กับตัวโปรแกรมตัวนี้ได้ดีอยู่ระดับหนึ่งเลย ทีนี้เรามาลองดูกันกับในเรื่องของการ render กันบ้างนะครับว่า render ออกมาจะเป็นอย่างไร Match Source H264 เหมือนเดิมครับลอง export ดูกันว่าใช้เวลากี่ชั่วโมงกับโน้ตบุ๊กสายทำงานในการตัดต่อคลิป 4K ครับ นี่เลยครับ รอจน 2%แล้วลองดูเวลานะครับ ใช้เวลาประมาณ 5 ชั่วโมง 41 นาที ซึ่งตรงนี้ผมบอกก่อน ถ้าข้าม 2%ไปเวลามันจะลดลงนะครับ ก็คิดว่าฟุตเนี้ย render ใช้เวลาไม่เกิน 5 ชั่วโมงก็น่าจะ render เสร็จนะครับ ถามว่าตัดต่อได้ไหม ก็ถือว่าพอได้อยู่ แต่ถ้าให้ผมแนะนำนะ ประมาณ Full HD เหมาะสำหรับเครื่องนี้มากกว่านะครับ เต็มที่ก็สัก 2K 4K เนี่ยอาจจะใช้เวลาในการ render นานสักหน่อยเนื่องจากว่า CPU อย่างที่ผมบอกตัว Ryzen 7 AI ตัวนี้มันเน้นสำหรับประหยัดพลังงานไม่ได้ปล่อยความร้อนสูงมาก ก็ถือว่าโอเคทำงานได้สบายๆ ทีนี้เดี๋ยวเราไปลองดูความแรงการ์ดจอ on CPU กันดีกว่าว่าเป็นอย่างไรกันบ้างไปชมกันครับ ก็ลองเล่นกับเกม Valorant ก่อนนะครับ ผมจะปรับเป็นแบบ Full HD Plus 1920 x 1200 นะครับ Graphic Quality Low เลยนะครับ เพราะว่าการ์ดจอแยกมันอาจจะไม่ได้สูงมาก แต่เล่นเกมได้ไหม เล่นได้แน่นอนนะครับ เรามาลองดู Valo กัน 200 300 เฟรม นี่ ก็คือถ้าสมมุติเป็นเกมแนว e-sport เกมที่มันไม่ได้ใช้ตัวกราฟิกอะไรต่างๆ เยอะแยะมากมายอ่ะ มันเล่นได้นะครับ มันไม่ใช่ว่าแบบ เฮ้ย เครื่องไม่มีการ์ดจอแยกมันจะเล่นไม่ไหว แล้วเอาจริงๆ ถ้าสมมติคุณอยากจะได้แบบภาพให้มันสวยมากกว่านี้ คุณจะปรับ medium ปรับอะไรพวกนี้ก็ยังสามารถปรับได้สำหรับเกม Valorant นะครับเนี่ยปรับได้สบายเลยเล่นเกมไม่ได้มีปัญหานะครับแล้วก็frame rate ถือว่านิ่งแล้วดีด้วย ส่วนเรื่องความร้อนนะครับ อันนี้มันอาจจะไม่ได้แสดงสถานะของ CPU แต่อย่างที่ผมบอกกราฟิก on CPU หมายความว่ามันอยู่บนตัว CPU แล้วความร้อนเฉลี่ย average ก็จะอยู่ในช่วงใกล้ๆกันกับในส่วนของตัวการ์ดจอเนี่ยครับประมาณ 77 80 องศาอยู่เล่นประมาณนี้นะครับ CPU ก็ 44%โอ้โห ถือว่าเหลือเหมือนกันนะ ถ้าเอามาเล่นเกมพวกแนวประมาณนี้โอเคเลย 300 เฟรม สบายๆ ประมาณนี้สำหรับเกม Valorant ครับ ลองอีกเกมกับ Delta Force นะครับ เกมนี้ก็จะเป็นเกมแนวแบบ Triple A นิดนึง อาจจะไม่ได้ถึง Triple A หรอก แต่ว่ากินสเปคอยู่ระดับหนึ่งนะครับ เป็น Full Screen Full HD นะครับ Graphic Setting เนี่ยผมจะปรับไว้ที่ต่ำสุดนะครับ Low แล้วก็จะมีในส่วนของตัว Super Resolution เปิดเป็น AMD Fidelity FX นะครับ แล้วก็ปรับตั้งค่าเป็น Performance Mode นะครับ เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูว่าโน้ตบุ๊กกับการ์ดจอ on CPU ตัว 860M ไหวไม่ไหวดูกัน นี่70 กว่า frame rate ถือว่าเหลือๆนะครับ แรมเครื่องนี้ให้มา 32 กิกนี่คือข้อดีมาก ๆ เลย เพราะว่าพอมันเป็นการ์ดจอ on CPU อ่ะเขาจะดึงแรมจาก System หรือว่าแรมระบบเอาไปใช้งานนะ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยเล่นเกม Delta Force ใช้แรมไปประมาณ 20 กิก เพราะว่ามันโดนดึงไปสำหรับแรมการ์ดจอด้วยนั่นเองนะครับ ก็ 35% CPU run ชิวๆส่วนความร้อนอยู่ประมาณ 68-69 ครับ โอ้โห สบายนะเนี่ย นี่คือโน้ตบุ๊กสายทำงานจริงเหรอ vivobook เครื่องนี้คือคุณเล่นเกมจริงจังได้เลยเนี่ย ถือว่าผ่านครับ ผมให้ผ่านเลยสำหรับใครที่แบบว่า อยากหาโน้ตบุ๊กสายทำงานสักเครื่องหนึ่งเอาไว้แบบเผื่อเล่นเกมอะไรประมาณนี้ ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้อยู่ไม่ใช่ว่าการ์ดจอ on CPU ของที่ vivobook ให้มาเนี่ยมันไม่แรงนะ มันแรงนะครับ มันแรงเลยแรงในระดับแบบเล่นเกมได้ แต่ผมก็ไม่ได้แบบพิสูจน์ว่าเฮ้ยเครื่องนี้ซื้อไปคุณเอาไปเล่นเกมนะ เครื่องนี้เหมาะสำหรับคนที่แบบต้องการเอาไปทำงาน ขอจอใหญ่ๆ เน้นใช้งานได้หลากหลาย อะไรประมาณนี้ก็ถือว่าค่อนข้างตอบโจทย์สำหรับเจ้าตัว ASUS VivoBook เครื่องนี้ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับเจ้าตัว vivobook S16 เครื่องนี้นะครับ ก็เอาตรงๆเลยนะ CPU ที่ให้มาถือว่าแรงในระดับหนึ่งตัดต่ออะไรต่างๆเนี่ยก็ตัดต่อได้แต่ถ้าให้ผมแนะนำก็คืออยู่ในเกณฑ์ระดับแบบ Full HD อันนี้ถือว่าโอเคมากๆนะครับ ส่วนเรื่องการระบายความร้อนถึงแม้ว่ามันจะแค่1 heat pipe 1พัดลม คุณก็เห็นแล้วว่ามันไม่ได้ร้อนอะไรขนาดนั้น มันเอาอยู่อยู่แล้วนะครับสำหรับ heat sink แค่ประมาณนี้นะครับ ส่วนความแรงก็ตามที่เพื่อนๆเห็นนะคือมันใช้งานได้มันไม่ได้ย่ำแย่เลยนะครับ ถือว่าค่อนไปทางแรงมากๆ เพราะว่า CPU ตัว AMD Ryzen AI 7 350 ตัวเนี้ยมัน boost ความเร็วไปแบบ 5 กิกกว่าได้แบบสบายๆ แล้วก็ใช้งานได้จริงนะครับ แต่ที่สำคัญอันนี้ผมบอกก่อนเนาะใครที่ซื้อโน้ตบุ๊กเจ้าตัว ASUS VivoBook มา คุณอย่าลืมไป Active ภายใน 180 วันนะครับเขาจะแถมในส่วนของตัว Microsoft Office 365 Basic ให้ 1 ปีเลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการรับประกันเนี่ย อันนี้ผมแอบบอกนิดนึง ใครที่ซื้อก่อนวันที่ 12 ตุลานะครับ คุณจะได้รับสิทธิ์นะครับ ประกันอุบัติเหตุจากปกติเนี่ยเขาจะให้ 1 ปีนะครับ ตัวนี้ประกันอุบัติเหตุจะเพิ่มเป็น 2 ปีมูลค่า 1,900 บาทนะครับ ก็รับสิทธิ์ได้ถึงวันที่ 19 ตุลานะ แต่ว่าต้องซื้อภายใน 12 ตุลานะครับ มีแถมรับประกัน Onsite Service 3 ปี เคลมได้ทั่วโลก 3 ปี มี Perfect Warranty 1 ปี บวกอีก 1 ปีเข้าไปก็ถือว่าสุดยอดมากนะครับ ใครที่สนใจก็ลองไปดูแล้วกันนะครับ เรียกได้ว่าเครื่องนี้ผมมองว่ามันค่อนข้างครบมาก ไม่ว่าจะเป็นแบบ Copilot ใช่ไหมที่ใช้ฟังก์ชันแบบ Live Caption น่ะที่เวลาคุณดูพวกไฟล์วิดีโออะไรต่างๆเนี้ย คุณอยากให้มันมีซับขึ้นมา ตัวโน้ตบุ๊กเครื่องนี้ก็ทำได้นะครับ หรือคุณแบบว่าอยากจะแปลภาษาปกติต้องเข้า Google Translate อันนี้ก็ไม่ต้องใช้ตัวฟังก์ชัน Copilot ในการแปลภาษาได้นะครับ และก็ใครที่แบบว่ามีภาพเก่าๆ ภาพมันแตกอะไรเงี้ย อยากให้มันชัดขึ้นพวก Copilot อะไรต่างๆ ที่มันใส่มาในโน้ตบุ๊กยิ่งเป็น CPU ที่รองรับ AI ด้วยเนี่ย มันจะทำงานได้ค่อนข้างดีมาก คุณก็ไปลองดูแล้วกันนะครับ ส่วนราคาเครื่องนี้เนี่ยอยู่ที่ 32,990 บาทนะครับ ซึ่งเป็นราคาเปิดตัว ถ้าคุณอยากจะได้ถูกกว่านี้ไปลองดูตามโปรโมชั่นนะครับ ซึ่งอันนี้ผมบอกเลยว่า Advice ก็มีขายแล้วใส่โค้ดส่วนลด Extreme IT เนี่ยอาจจะได้ไม่ถึง 30,000 บาทด้วย ก็ลองดูกันแล้วกันครับ ถือว่าเครื่องนี้คุ้มๆ CPU แรงๆ Ryzen 7 ได้แรม 32 กิกซื้อมาไม่ต้องอัปเกรดใช้แค่นี้ เหลือกินเหลือใช้แถมแข็งแรงด้วยสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ อุ๊ย โดนอีกแล้วอ่ะ แต่ไม่ต้องกลัวพัง Mystery Gate ครับ